วันนี้จะพามาดู การทำเตาชีวมวล เอ่อ เอาถังน้ำยาแอร์ เอ่อมาทำนะครับ ก็การทำก็ไม่ยากนะครับ ปล่อยน้ำยาแอร์ออกให้หมด แล้วก็เอาน้ำ นะครับ เจาะรูก็เอาน้ำเติมเข้าไป เติมน้ำให้เต็มแล้วก็เทน้ำออก ทีนี้เราก็เอาหินเจียนะครับ หินเจีย ตัด นะครับ ทำเครื่องหมายแล้วก็ตัดได้เลย นะครับ ต้องปล่อยน้ำยาแอร์ออกให้หมดก่อนนะครับ แล้วก็เราก็ตัดได้ ตัด อันนี้ก็ตัดเจาะรู เจาะรู ตามสี อันนี้ขาก็ถอดได้นะครับ ขาก็ถอดได้ นะครับ ถอดขาเก็บได้เรียบร้อย เวลาจะไป เที่ยวป่า หรือว่า เอาไว้ ตามทุ่งนา ก็สะดวกดีนะครับ ใช้ใช้ฟืนเป็นเชื้อเพลิง นะครับ ใช้ฟืนเป็นเชื้อเพลิง อันนี้ก็เป็นถังสแตนเลส เอามาจาก ของ เหลือใช้ที่เขาทิ้งแล้วนะครับ ก็เป็น กระติกน้ำร้อน แต่ว่ารูที่เจาะไม่สวยนะครับ เพราะว่าไม่มีเครื่องมือเจาะสแตนเลส มันเจาะยาก ทีนี้ก็เอา เอาไฟเชื่อมครับ ไฟเชื่อม เจาะเข้าไปเลย อันนี้ก็รูตะปู ตะปู <laughs> ตะปูกับผสมกับไฟเชื่อม ออกมาไม่สวย แต่ว่าใช้งานได้ครับ ใช้งานได้แน่นอน รูนะครับ เรียบร้อย ทำสีส้ม ครับ ใครสนใจก็ลองไปทำดูนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม